ประวัติความเป็นมาของโรงเรียนชุมชนวัดทอนหงส์ โรงเรียนชุมชนวัดทอนหงส์เปิดขึ้นครั้งแรกเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม โดยได้รับการบริจาคเนื้อที่จากพระครูคลาด เจ้าอาวาสวัดทอนหงส์จำนวน สิบสี่ ไร่เพื่อมาสร้างเป็นโรงเรียน เนื่องจากในสมัยนั้น ในบริเวณชุมชนไม่มีโรงเรียน ในวันแรกที่มีการเปิดเรียน ศึกษาธิการได้ขี่ม้ามาเปิดโรงเรียน โดยมีนายเฉยเดชทัพผู้ใหญ่บ้านคนแรกได้ร่วมกันสร้างโรงเรียนขึ้น โดยได้จ้างครูจากการณัฐให้มาเป็นผู้อำนวยการคนแรกของโรงเรียน และจ้างนายสวัยสุวรรณกำเนิดมาเป็นครูคนแรก โดยมีนายชมสุทธิบูรณ์เป็นนักเรียนคนแรกของโรงเรียน โดยครั้งแรกได้สร้างอาคารเรียนเป็นอาคารไม้หนึ่งหลังซึ่งในตอนนั้นมีนายเอี่ยมวัฒนาสิทธิ์เป็นผู้รับเหมาในราคา หนึ่งแสนสองหมื่น บาทค่ะ
ต่อมาเมื่อมีนักเรียนเพิ่มมากขึ้นก็ได้สร้างอาคารเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งหลัง ปัจจุบันโรงเรียนชุมชนวัดทอนหงส์เป็นโรงเรียนขนาดกลาง จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับประถมวัยถึงระดับประถมศึกษาปีที่หก โดยมีนางอัมพรจุติเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบันค่ะ ประวัติความเป็นมาของวัดทอนหงส์ วัดทอนหงส์ตั้งอยู่ในชุมชนวัดทอนหงส์เดิมเรียกว่าบ้านชุมคลิง อยู่ในหมู่ที่หก ตำบลโมคลาน อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช บริเวณนั้นจะมีสายน้ำเชี่ยวขนาดใหญ่ จากเรื่องเล่าที่เล่าสืบต่อกันมาบอกว่าพบหงส์คู่สีขาวมาเล่นน้ำในทอน จึงเรียกกันว่าวังทอนหงส์ มีพระรูปหนึ่งจากวัดท่าสูงคือพระครูคราด เดินทางธุดงค์มาเพื่อหาไม้ไปทำกุฏิที่วัดเดิม แต่เนื่องจากพบว่าณสถานที่แห่งนี้เป็นป่ารกทึบ มีไม้หลากหลายพันชนิดจึงตัดสินใจสร้างกุฏิขึ้นมา ได้ชวนพระอีกหลายรูปเข้ามาช่วยกันสร้างวัดที่บริเวณป่ารกทึบนี้และได้ตั้งชื่อวัดว่าวัดทอนหงส์ และได้ขึ้นทะเบียนกับกรมศาสนาเป็นวัดราษฎรเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ซึ่งในปัจจุบันตั้งอยู่ในหมู่ที่สองตำบลทอนหงส์ อำเภอพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นวัดที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คนในตำบลทอนหงส์ นอกจากนั้นยังมีพระพุทธรูปและองค์ท้าวเวสสุวรรณที่เป็นที่เคารพบูชาประดิษฐานอยู่ ณ วัดแห่งนี้อีกด้วยค่ะ